สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรดา ประยัด เรียนอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปรู้จักกับทวีปอเมริกาเหนือ หนึ่งในทวีปที่มีความหลากหลายทั้งภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจอย่างน่าทึ่ง ทวีปแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดของแนวคิดล้ำสมัย และเป็นเวทีสำคัญของเหตุการณ์ระดับโลกมากมาย เราจะร่วมกันเจาะลึกถึงลักษณะของทวีปอเมริกาเหนือในด้านต่างๆ ตั้งแต่ธรรมชาติจนไปถึงสิ่งแวดล้อม พร้อมแนวทางการรับมืออย่างสร้างสรรค์ค่ะ 1. ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือ พื้นที่กว้างขวางครอบคลุมตั้งแต่แถบอาร์กติกจนถึงแคสเปียน ภูมิประเทศหลากหลาย ภูเขาร็อกกี้ ทะเลสาบที่ราบและชายฝั่งมหาสมุทร มีแหล่งน้ำสำคัญ เช่น แม่น้ำมิสซิสซิปปีและทะเลสาบเกรตเลกส์ 2. ลักษณะประชากรของทวีปอเมริกาเหนือ ประชากรหลากหลายเชื้อชาติ เช่น ชาวยุโรป แอฟริกัน เอเชีย และชนพื้นเมือง ประเทศหลักคือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก มีแนวโน้มของการย้ายถิ่นฐาน และผสมผสานทางวัฒนธรรมสูง 3. ลักษณะสังคมและวัฒนธรรม สังคมเน้นเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน วัฒนธรรมมีแบบตะวันตกดั้งเดิมและวัฒนธรรมร่วมสมัย มีอิทธิพลจากภาพยนตร์ ดนตรี เทคโนโลยี และแฟชั่นระดับโลก 4. ลักษณะเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่เน้นการค้าและบริการ สหรัฐเป็นเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลก มีอุตสาหกรรมสำคัญ เช่น ไอที เกษตรกรรม 5. ภัยพิบัติและแนวทางการจัดการ ภัยพิบัติธรรมชาติที่พบได้แก่ พายุ แผ่นดินไหว และไฟป่า ใช้เทคโนโลยีทันสมัยในการคาดการณ์และรับมือ มีหน่วยงานเชี่ยวชาญ เช่น ฟีเมในสหรัฐอเมริกา ดูแลรับมือฉุกเฉิน 6. ปัญหาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ปัญหาหลักได้แก่ การใช้ทรัพยากรเกินขนาด มลพิษ และภาวะโลกร้อน แนวทางการจัดการ เช่น การส่งเสริมพลังงานสะอาด และการอนุรักษ์พื้นที่ธรรมชาติ รัฐบาลและองค์กรเอกชนร่วมกันผลักดันนโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่ง จากนี้เราได้สำรวจทวีปอเมริกาเหนือในด้านต่างๆ จะได้เห็นว่าแม้ทวีปนี้จะเผชิญกับความท้าทายหลากหลาย แต่ก็มีความสามารถในการพัฒนาและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะช่วยให้ทุกท่านมองเห็นภาพรวมของทวีปอเมริกาอย่างชัดเจน และสามารถเชื่อมโยงความรู้สู่บริบทต่างๆได้ขอบคุณค่ะ